สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ ปีใหม่ครับ ในวาระถีขึ้นปีใหม่ ขอให้พี่น้องชาวไทย และ พี่น้อง FC ทุกคนทั่วโลก พี่น้องสปป.ลาว เพื่อนร่วมโลก <laughs> จงมีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังในหน้าที่การงาน เนาะครับพี่น้อง เมื่อตาแก้วกะ มาสวัสดีปีใหม่พี่น้อง นี่แหละครับอยู่ทั้ง ให้ทั้งหน้าทั้งทงทั้งทาโอ้กล้องก็คือวาบวาบไปเนาะ เมื่อนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องปีใหม่ อากาศเย็นบ้านตาแก้วอากาศเย็น ปีใหม่ก็ รักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้อง คันมันหนาวก็ใส่เสื้อผ้าเรายาท่านั่งก็อย่าสิไปกินหลายผู้อันนี้ รักษาสุขภาพครับพี่น้องบ่แม่นว่ากินโลดซ้ำกินได้บ่แม่นนังเถื่อ เพราะว่ามื้อวานมื้อซืนก็ เพื่อนร่วมรุ่นพศเดียวกันกับตาแก้วก็ร่วงกันไปหลายคนเลยพี่น้อง เกิดรุ่นตาแก้วก็มี คันคนเฮาอ่ะ คันแม่นไว้สวคือ พวกผมนี่ก็ คือไทเฮาซะถ้าคนเว้าคนเกิดพร้อมกันมาพี่น้องก็ให้รักษาสุขภาพ เรายาท่านั่งก็อย่ากินหลาย ให้อยู่นำชีวิต ลูกหลาน ไปเรื่อยๆนะ ก็อย่าให้ ไปสร้างความลำบากให้แก่ ลูกให้แก่หลานนะในด้านสุขภาพอีหยังนะ อันผู้น้อยผู้หนุ่มกะ ที่เคยทำตัวบ่ดีก็ปรับปรุงใหม่เด้อ บ่แม่นว่าสิร้อง อันนั้นแบบคือผมฟังเพลงเมื่อนี่ผมเห็นวัยรุ่น ผมเห็นนะวัยรุ่นร้องเพลงมักคำพานของแม่ เว้าง่ายเพลงนั้นเว้าทำนองว่าสิเป็นคนดีนะ แต่ว่าหมอนั่น เพลงก็ดีอยู่ครับแต่ว่าคนร้อง เอาคนเอามาร้องอยู่อันนี้ สิเป็นคนดีของแม่นะ เอาสิเป็นคนดีของแม่คือกินเหล้าอยู่ข้างแม่อยู่ผมคือโอ้สมเพช <laughs> แต่ว่าเพลงมันดีครับมันมีข้อคิดแต่ว่าคนเอามาอันเด็กน้อยเอามาร้องอยู่ ผมเห็นนี่โอ้ยบ่เข้ากันกับบรรยากาศ <laughs> เข้าจังได๋ที่ เจ้าของว่าสิเป็นคนดีของแม่บัดกินเหล้าอยู่ <laughs> บ่คักนะ <laughs> อันตาแก้วก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ่มีหยังดอก ขึ้นปีใหม่ก็ให้พี่น้องรักษาสุขภาพ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยๆ คันบ่ร่ำบ่รวยก็ <laughs> อยู่ไปเรื่อยๆ นะ <laughs> แต่ภาพเศรษฐกิจแนวนี้ผู้รวยก็รวยเนาะพี่น้อง ผู้จนก็จนอยู่คือเก่าอะนะ <laughs> แต่ว่าคนเฮาต้องสู้ต่อไปเด้ล่ะ <laughs> บ่แม่นว่าจนละ โอ้ กูถอย บ่แม่นเด้ คือตาแก้วก็บ่มีหยังล่ะ ก็มีส่ำเห็นนะพี่น้อง มีไฮ่มีนาอยู่ดอก มีป่ายางมีหยัง เว้าแวะๆ จั่งซี้ล่ะ ตาแก้วก็ดี ฝากความเป็นห่วงเป็นใย เอฟซี หรือว่าพี่น้องทั่วไป ปีใหม่นี่ก็ ปีใหม่ปีเก่านี่ก็ <laughs> คือเก่าแล้ววะผม <laughs> แต่ว่าผมเป็นคนบ่ค่อย บ่กินเหล้า บ่อันนี้เนาะ บ่กินเหล้าเมายา ครับ แม่นแล้วเจ้าบ่กินเหล้าเมายา เจ้าก็เว้าได้แหละ เขาว่า <laughs> มันอยู่กับการประพฤติเนาะ แต่ก่อนตาแก้วก็กินอยู่ สมัยเป็นหนุ่มตาแก้วก็อันนี้อยู่ หากบ่ปานใดนะ บ่ค่อยมักในด้านสิ่งเสพติดที่หยัง เว้าเรื่องเหล้า เว้าเรื่องหยังนี่ผมบ่เอา บ่มัก บ่กิน ก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าแต่คำเก่า <laughs> เป็นห่วง อันรุ่นเดียวกันนี่ก็ล่วงไผไผไผไป <laughs> มีแต่งานศพพี่น้องเอ้ย <laughs> คนเฮานี่ คนเฮาสังเกตเบิ่งเด้อ อันช่วงที่อายุอัน 55 60 65 นี่ มันสิอันตราย ถ้าผ่านไปแล้ว คันเฒ่าไปแล้วแท้ๆ ก็บ่เป็นหยังหรอก แต่ว่าคันเฒ่าคักๆ ก็หล่นปุ๊กคือกันล่ะ <laughs> ปีใหม่แล้วก็อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย พี่น้องไทยลาวก็ดี ฮักแพงกัน ทั่วโลก ทั่วหยังก็ นี่แหละครับ อยู่กัน อย่าไปคิดแบบเขารบกันอยู่รัสเซียยูเครนนั่นก็บ่คัก บ้านเฮาก็มีผลกระทบอยู่คือกันล่ะวะ แต่ก็คือว่าเขาเจ้าเนาะ <laughs> ส่วนเฮาภูมิภาคเฮาให้อยู่ดีมีแฮงก็เฮ็ดจั่งใดก็ดี ดีนะครับ ครับ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่น้องคือเก่าแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ โอ้ย กล้องก็บือวาบบือวาบอยู่